夢の中で見る夢幻の国。
อ่ะผมเข้ามารอบแล้ว เอาทีนี้ก็เกมที่สองนะครับ ตอนนี้
โอเค
เออจัดไป
เกมนี้เราก็เล่นเป็นลาสลัดนะครับผม เล่นไงวะ
เป็นครั้งเป็นครั้งแรกกับ
แต่ที่แน่ๆคือผม
ครั้งแรกกับตัวแจ็ค
ถามพี่ก๊ก
เพิ่งรู้ว่าเออแจ็คเหรอ
แจ็ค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  ของน้ำแจ็คแทปเปอร์
แลกกับลาสลัดนะฮะ
ไอลาสลัดเนี่ยเกมเมื่อกี้น้ำก็เล่นไปแล้วค่ะสนุกแน่นอนรับรอง
แต่ที่แน่ๆคือถ้าจะไม่ผิดก็คือเรารู้สึกว่าเวลาเรา co-op กับคนอื่นนี่
เฮ้ย พี่แมวดำแมวดำ
ฮะ
รอบนี้นี่พี่ได้โชว์สปิริตแบบลูกผู้ชายเต็มที่นะพี่
<laughs> ใช่จริงด้วย
โชว์แล้ววะยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยดูเวลด้วยเวลเก้าเนี่ยเล่นไม่ค่อยเป็น
ไม่ รอบนี้พี่อาจจะได้โชว์แบบลูก skill ลูกผู้ชายเต็มที่เพราะคนแรกที่ผมเล่นอ่ะพี่น้ำแน่
ที่จะยิ่งกว่าเมอร์ซี่ใน
เอาเลย
ทำไม
ๆรอบ
โอวอ
ล่ะ
ที่แล้วตามผมไม่ซะแสบรอบนี้ผมเล่นคนแรกเลยเนี่ย
ตอีกครับ
พี่น้ำเล่นตัวอะไร Trapper
รอบที่แล้วพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่รอบที่แล้วพี่เป็นลาสลัดเว้ย
แล้วแม่งผมตีตัวไหนล้มพี่แกชุบอย่างเดียวเลย เล่นกูแสบ ดีนะกูปิดเกมได้เนี่ย
ชุบแล้ว
อ้าวไปกดเวทเหรอไปกดเวทเหรอต้า
ชุบแล้วตายแทน
Ray
โอ้
ก็เรทนะเนี่ย
ดูนะครับ
ดีแล้วดีแล้วอ่ะดีแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่โอ่เค
อาเฮ้ยคราวนี้ช่วยรีวิวด้วยนะไม่ใช่เล่นเอามันอย่างเดียวแล้วสยองเลย
รอบนี้ไม่มียศนะฮะ มาถึงก็รีวิว
นั่นแหละ
skill เลย
เออกูลืมว่า skill เหี้ยอะไรบ้างวะ
อ้าว
เดี๋ยวค่อยดูในเกมเดี๋ยวค่อยดูในเกม
ยังไม่รู้ตัว
โอ
ปรากฏว่าเอามาหนึ่ง
้
skill หมดเลยอัพเพิร์
Ray
เอา skill เดียวมาผมนี่ขำเลยนะขำตัวเองด้วยความเหี้ยนี้แหละ
Raid มันจะมีวิธีเล่นอยู่แบบ Raid อย่าไปอัพสี่ช่องตอนเริ่มเกม ให้มันอัพให้อัพเอ่อ skill skill สองกับ skill สามก่อน อืมผมว่า skill หนึ่งกับ skill สี่เพิ่งไปอัพผมไปดูฝรั่งเขารีวิว
มันสายไปแล้ว
โคตรโหด มี Raid
สรุปแล้วต้าอัพหนึ่งมาสี่
ใช่คือแบบเอ้ยมันกดผิดมันกดผิด skill นึงกูกดแม่งเลย
นี่ยังเอฟ สิบทันโอ้ย
เอาเรามีกูรูเลเวลห้าสิบอยู่ด้วยนะครับ
ผมเห็นอาร์เบกิฟฟิกบักกี้เล่นไพ่นะครับผม
ทำได้ทำได้
กูรู้
บทพูดผมเอง
ทำไมกูรู้สึกเหมือนกูโดนลุมห้าห้าต่อหนึ่งวะ
เฮ้ยมีกูรูอยู่เป็นโค้ชให้เรานะครับคุณโค้ช
เฮ้ยน่ารักอะตัวแจ็คอะเหมือนหมาเลย
โอ้โห
แจ็คมันเป็น
เหมือนหมา
วัยรุ่น
เหมือน
อ่าฮะ
เนี่ย
หมา
เราเป็นไอ้หนวดอะเนี่ย
โกโก้
นวลได้แหละ
พี่พี่น้ำลงถึงพื้นปุ๊บ
ฮะ
ถึงพื้นก่อนนะพี่กลาง skill สี่เลย
เออเออ skill สี่รู้ละ
ครับผมกดตีรัวครับกดตีรัว
จัดไปจัดไป
ไปแล้วเพื่อน
นี่ไงมันมีเกาะให้
อันนี้ skill โล่
โดเรนิ
ตอนแรก
ใครวะ
โม
ดีว่ะ ซ้ายซ้าย
มันคือโล่ของใครเนี่ย
ตับเดี๋ยวผม
กดตีหน่อยพี่ครับ
โกครับ
ตามใครไปครับ
ไม่อยากรู้ skill สามแล้วว่ามันเป็นไงวะ
ไอ้เคมัน sniper ว่ะปืนอะ
ไม่อยู่ทางนี้ เออ
ติดนะแคนโดนทิ้งนะ
ว่าไงน้องซ่า
โอ้เฮ้ยช่วยด้วย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงกลางโดมกลางโดม
ฮะอะไรนะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้เปิด
เอา
กลาง
เจอแล้ว
มา
ไหนวะ
ก่อนฮะ
ก็สู้เลย
โอ้ โห
เฮ้ย
เปิดมาก็สู้เลย
เจอไวจริงๆวะ
โอ้ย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 โชลมุนวุ่นวาย
เอาสิครับเวลหนึ่ง monster
โอ้โหแล้วเราจริงๆจะบังอาจไปยิงมอนเดี๋ยวนะ
เอาสิครับเวลหนึ่ง monster
เฮ้ยฆ่ามันฆ่ามัน
อืมกลาง skill สี่
เลือดโคตรน้อยอ่ะ
ผมบอกแล้ว ไอ้ตัวนี้ถ้าจะสู้จริงๆต้องเวลสอง
อันนี้คือจับใช่ไหมเนี่ย
กูติดเที่ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้ต้องเวลต้องเวลสอง
เรางงกับ skill
กูไปก็ได้วะ
สาม
ตัวเองเดี๋ยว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 
เฮ้ยทำไมไม่
เวลสองยังบางทียังแพ้เลย
มอนอยู่ไหนมอนอยู่ไหนมอนมันหายตัวได้นี่ตัวเนี้ยใช่ไหม
ใช
หาเชี่ย
่
ไหนลองดิปักยังไงวะปักอย่างนี้อ๋อโอเค
ตัวนี้มันหายตัวไม่ได้พี่หายตัวไม่ได้แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย warp เลย
อู้ลากแป๊บ
จริงเหรอพี่ว่าเวทมันเหมือนหายตัวได้มันแวบ
เอาไปหา หาย หายหาย
เบสมันมันสร้างมันสร้าง
ไปแวบมา
mimic เฉยๆมันคล้ายๆกับไอเนี่ยมันสร้างตัวเพิ่มขึ้นเฉย
เอ้ยกดผิด
เฮ้ยโอ้ย
ตาไม่บอกแล้วว่ามันมันหายตัวได้
แม่กดผิดทำไมล่ะ
help me please
เออไม่บอกกันเลยเหรอ
ไม่มีหายตัวผมแค่ invisible human
เออมันก็หายตัวไม่ใช่ไงวะ invisible
Invisible ก็มองหนปะวะ
เออ กูงงแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวจะใช้เมื่อกี้คือใช้ skill สองแล้วใช่ไหมที่จับโดนมันอะ
อาจับแป๊บ
อุ้ยตายตายตาย
ไหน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 ตรงไหนตรงไหน
โอ้โห
น้ำพยายามดันไว้
ขอลองนี่ไงนี่ไงจับแล้วเนี่ย
เอาอัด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 
ยิ่งกว่าซูเปอร์มัน
ใช่ปะ
อัดอัด
ฟักเกอร์อีก
ทำไมเรารู้สึกอันนี้คือ
ใช่ดัน
skill สองคือจับใช่ปะแต่มันดูเหมือนไม่จับเลยอะ
ไม่ได้จับมัน มันดันครับ ดัน
อ๋อ
ไหนพี่
ดัน
ดันเหรอแล้วมันจะดียังไงอะ
ใช่มันดันอ่าถ้าเขาพุ่งเข้ามา ถ้าเขาพุ่งเข้ามาเราก็กดนะครับ ดันไว้
โถไอ้พันแล้วแกบอกพี่ว่าจับพี่ก็เลยแบบมันเลย
ไม่ผมไม่ได้บอกว่าจับผมบอกเอามามันเอาไว้ตรึง
ไว้ตึงมันไม่ตึงอะดิมันดัน
ตรึง
มันดันไง
ไม่ใช่เหรอ ไปเรียนภาษาไทยอีกรอบไป
ก็อย่างที่ผมทำให้ดูตะเกียพี่น้ำได้ดูผมเล่น Trapper ไหมเนี่ยเบสนี้เนี่ย
เนี่ยเห็นไหมพี่ดันอยู่เห็นไหมเนี่ย
<laughs> มันดันครับดัน ถ้าดันข้างหลังก็ไม่ดันนะต้องดันตอน
เฮ้เห็นไหม
มันจะตายแล้วพันเร็วพัน
ข้างหน้า
โอ้
โอ้ยเยอะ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 
มียิงดีกว่ามาเราต้องทำตัวเป็นแอสเซลอีกครั้งหนึ่ง
แหมเลือดเพิ่มเลือดเพิ่ม เป็นไงเป็นไง
แจ็คแจ็ค
skill สามยังไงคะขอความแบบโก๊กขอละเอียดละเอียดดิ
เออ
skill สามใช้ทำยังไง
เป็นเป็นเป็น skill ดันครับ ไม่เหมาะกับกับ raid เท่าไหร่ เหมือนเวลา
สามสามสามไม่ใช่สอง
อ๋อสามที่
สุดท้ายกูไม่ต้องรีวิวใช่ไหม
ปักเสาอะ
เป็นหาใช่ไหมก็คือมันจะสแกนรอยเท้าครับ
ที่ใช้ปักเสา
สแกนรอยเท้า แล้วก็สแกน monster ถ้าถ้า
นี่นี่เจอแล้วอยู่นู่น
ถ้า raid ไปโดนมันก็จะลด
อ๋อ
dam ครับ
อ๋อก็คือปักทิ้งไว้ตอนสู้ได้ไหมอ่ะ
ได้แต่มัน
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
มันไม่โดนง่ายๆ แต่ถ้าโดนมันก็ลดเยอะอยู่อะครับ มันแบบเป็นเลเซอร์สแกน
อ๋อคนอื่นอยู่ไหนกัน
ผม
โอ้
เนี่ย
นึกว่ามันเอาไว้สแกนตีนอย่าง
นู่น
ทำไมเราอยู่ใกล้มอนอย่างเงี้ยคนอื่นไปไหนวะ
เดียวนั่นน่ะ
อ้าวเสร็จกูดิ
ข้างหลังครับ
ข้างหลัง
แล้วพี่
ลดลด
ใช่ไหม
black cat นี่อยู่
damage
โอเค
ตรงอยู่นู่นเลยอะ
ได้ด้วยครับ
เป็นไงล่ะพี่น้ำพี่น้ำรู้เข้าใจความรู้สึกของคนเป็น Trapper ยังแม่งอยู่ใกล้ monster สุดเลย
ใช
คนอื่นนี่โอ้โหเป็นร้อยเมตรข้างหลังผมนี่
่ แล้วพอ
อยู่นู่นแล้วอยู่นู่นแล้ว
สิบเมตร
แล้วเผอิญว่าแฮปเปอร์นี่มันอยากอยากกินผักบุ้งวิตามินเอมาคือจะเห็น
นี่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 กินอยู่
วิ่งโคตรเร็ว
จะเห็น monster แบบ
Trapper มันมี skill สี่ติดตัวไง skill สี่พอกลางปุ๊บก็วิ่งแล้ว
ผักบุ้งวิตามินเอ
ใช่และแล้วเวลาเห็น monster นะจะเห็นแบบทะลุมากอ่ะ เห็นเลยอ่ะ
เจอแล้ว
เจอแล้วนั่นน่ะรอโดมโดมยังไม่พร้อมนะฮะเหมือนจะอยู่ข้างหลังไอ้แท่นหินเนี้ยขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกัน อึบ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 
โดมเลย
โอเค ผมรีวิวได้แล้วใช่ไหม
รีวิวได้นะรีวิวได้
นี่ไงนี่ไงไอ้เขียวๆนั่นคือไงมันอยู่ในระยะอ๋อใช่ป่ะคะที่ว่า
สำหรับ raid ครับผม skill หนึ่งก็คือการพุ่งเข้าไปแล้วก็ระเบิดนะ
พบรอยเท้า
ใช่
ครับผมก็คือระเบิดแล้วสร้าง damage
อยู่หนึ่ง
field วงกว้างส่วน skill สองเป็นการแบบว่าต้อง skill สองนี่ต้องใช้ความแม่นระดับสูงก็คือ มันจะเป็นการเข้าไปลากไอ้พวก hunter มาออกมาจากวงนะผมเพื่อสร้างความโกลาหล skill สามคือสร้างตัวปลอมครับผมเพื่อไอ้เนี่ยฮะช่วยเหมือนมีมอนสองตัวช่วยโจมตีอะ damage จะครึ่งหนึ่งของรู้สึกจะเป็นครึ่งหนึ่งของ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ตัวจริงมั้งส่วน skill สี่เป็นซูเปอร์โนวาทำให้ตัวเองแบบตีแรงขึ้นอะไรอย่างนี้
โอ้เมื่อกี้นี่คือคนดูฟังล้วนๆค่ะคนเล่นไม่ได้ฟังแล้วนี่นี่อยู่ตรงหน้าแล้ว
ผมเห็นนู่นเลย
ฟังอยู
พร้อมจ้า
่
โอ้ shit
ไปเลย
กูเล็งแป๊บ
ปักเสาเลยครับ
ปักเสาเหรอโอเคโอเค
โอ้ยตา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 ย โอ้ยอย่าเพิ่งดึง
เสา
ตัวนี้มันบางอ่ะ
ช่วยอะไรก็ไม่รู้
ไอ
อ๋อ
ช่วยสแกน
เล็ก
ปื้อได้แล้วตัวหนึ่ง
อ่าช่วยดันช่วยดันดันมันยังดันดียังไงวะเนี่ยไม่เข้าใจคำว่าดันเลย
ดันก็คือดันจากข้างหน้าครับสมมติเขาจะเดินไปข้างหน้า
อึ๊บ ได้ใครวะ
โอ้ยชิบหาย
เนี่ย
ก็คือเขาหันหน้ามาหาเราเราก็ดันถูกไหม
เราดันไปเขาจะไปข้าง ใช่ถูกต้อง
เนี่ยดันแล้วเนี่ยถอยมาเร็วถอยมาข้างหลัง
เออ
เอ๊ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ๊มาเรายิงมากเออ
แต่ว่าไอ้เหี้ยคนดันกูเนี่ย
จุด
น้ำงง skill ลาสลัดน่ะโก๊กลาสลัดคือแบบยังไง
อ๋ออย่างนี้เอง
skill หนึ่ง
เอ่อ
อ๋อ
อย่าทำแบบนี้
skill skill หนึ่งก็คือเป็นปืนใช่ไหมปืนมัน
ดันดันใช่ค่ะ
ก็คือยิงแล้วมันจะสร้างสร้างไอ้เนี่ยครับเขาเรียกอะไรสร้างจุดอ่อนแต่เป็นจุดอ่อนแบบกระจาย
อ๋อก็คือถ้าเราไปยิงตรงนั้นมันก็จะรับ damage เยอะกว่าจุดอื่นประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่มันจะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมๆอะครับ
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรครับผมเลยเงียบฮะ
ช่วยดันมาเร็ว
ใช่อย่างนั้นแหละดันไว้ครับ
ทุกคนยิงมัน
แต่จริงเหมาะเหมาะเหมาะสำหรับสู้กับไอ้เนี่ยมากกว่าครับแกรด
อ๋อ อ๋อเพราะมันต้องพุ่งเข้ามาใช่ไหมคะ
เออ
ใช่มันมีกระโดดเข้ามาทุบ
เออ
โอ้ตายแล้วมีคนไปแล้ว
นะ
อ้าวแบ็คแคท
หนึ่งศพ
กูได้แล้วตัวหนึ่ง
เร็วๆทำหน้าที่หน่อยแบ็คแคท
ก็ผมต้องอยู่อะไรอะไรอะไรตรงนั้นวะแป๊บนึงแป๊บนึง
สองเร็ว
เป็นไงโคตรไวอ่ะ
เอื้อ
Monster ควรจะเอาลาซารัสตัวแรกครับ
อ้าวแล้วผมดับพอดีเลย
กูเอาไม่ได้ไง
ใช่ใช่ไม่ควรมายุ่งกับพี่เว้ย
เฮ้ยมันมีแยกร่างด้วยเหรอ
ออกไป มาเราสแกนให้ก่อนนะคะระหว่างนอน
ช่วยด้วย ลาสลัดโดน
เร็วเร็วลาสลัดมาช่วยฉันด้วยเร็ว มีลาสลัด
ดูเลือดก่อนดูเลือดก่อนลาสลัดล่วงแล้วอ่ะ
ลาซารัสล่วง
ผมว่าผมไป
ลาสลัดล่วงแล้ว
กดกด
ลาสลัด
ดีกว่า
กดไปจองไปจองตั๋ว
เร็วลาสลัดอยู่ไหนวะ
กดไปจองตั๋วเลย
แต่สลัดมันแทนผมไง
คุณน้ำกดไปเลยช่วย
โอ้ไม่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 
โอ้ยชิบหาย
ไม่ทันแล้ว
ไม่ไม่ไม่อนุญาต
ไปค่ะค่ะมาเร็วเลือดมันจะหมดแล้วเรทมันบนอ่อนแอบอบบางเอาจองตัวแล้วฉัน
ปล่อยปล่อย
ผมว่าผมไปดีกว่า
กดจองตั๋วไม่ได้อ่ะ
โอ้โหดูแต่ละคน
ตาย
ไปเลยอาคิวฮายะฮายะไปฮายะอย่าเข้าไปสู้
กูลาก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ใช่แม็กนัมเฮ้ย
เพื่อนกำลังมาฮายะกลับไม่โอ้ไม่กอด
อย่าบอกนะ อย่าอย่าบอกว่าเหลือคนเดียว
แพ้มอนเวลหนึ่ง
กูด้วย
ผมไม่ใช่แม็กนัมนะครับผม
ตามนั้นนะ
ยังไม่เห็นร่างสามเลยจะรีบฆ่าทำไม
เฮ้ยใครบอกเรทแม่งตอนแรกบอกวะ
จะ
เฮ้ยมันบางเว้ยแต่ต้องถามว่า
เรทปอสุดแล้วครับถ้าเราฆ่าเรทไม่ได้นี่เราต้องพิจารณากันเองแล้วครับ
ต้องถามนะคะว่าเมื่อกี้ใครเล่นอะไรให้กกวิจารเนี่ย
เออนั่นดิ
ไม่ที่จริงหมอหมอหมอดาวเร็วไปหน่อยคือหมอดาวเสร็จแล้วน่าจะถอยแล้วตั้งแต่หมอดาว
เจ็ด ใครใครเล่นหมออะ
หมอนี่คือซาสลัดลาสลัดหรือว่า
ลาสลัดลาสลัด
ลาสลัดนะครับพอลาสลัดดาว
ลาสลัดกากนั่นเองนะคะตบมือค่ะ
ดาวปุ๊บก็น่าจะน่าน่าจะถอยละ
แต่แต่ว่ามนุษย์เล่นอีกแบบนึงอะคือหมอดาวกูลุมช่วยหมอ กูไม่ถอย
รอบหน้านี่มาอยู่มาหาผมให้หมดสามคนเลยอยู่ใกล้ๆผมด้วย
นะผมงั้นเด็กๆนะครับดูคลิปนี้จำไว้ครับสามัคคีคือพังครับผม
มันไม่สามัคคีไงคือแบบแม่งอีเหลืออยู่ไหนวะแอสเซลอยู่ไหนนะไม่เจอดันอย่างเดียวอ่ะ
ตายหายอย่างไวเลย
สามัคคีคือพัง
เกมเมื่อกี้
อ่ารอบนี้กูจองแท็ปเปอร์
มานี่ แอสเซลมา
อ่าอันนี้คืออันนี้คือตัดได้แล้วมั้ง
ลงไหมอัดไว้ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผมไม่ได้อัดคนเดียว มา เอฟ เก้าตอน
กูไม่อ่านพี่
มา เอฟ เก้า ตอนคนจะลงแล้วโอ้โหตาย
ไหนไหนไหนใครเล่นเป็นแท็ปเปอร์แจ็คมารอบเนี้ยชอบแจ็คอะแจ็ค
ไม่มีแจ็
ถ้า
มันดี
คผมเล่นโครผมเล่น
เดี๋ยวโตโต
โอ้โหมันเป็นยัง้ไงอะ
โครรอบนี้
จริงๆรอบนี้เล่นแจ็คก็ได้นะ
เอาง่ายๆคือ
ใช่เจอคาเคน
โครมันเป็น
ถ้าจำไอ้ตัวนี้ได้คือถ้าจำเดซี่จำเดซี่ได้ไหม
สแกน ไม่ได้
เดซี่อ่ะไอ้ตัวหมาที่เราเคยเล่นกันแล้วจะหมาดมกลิ่น monster อ่ะ
หมาที่มาเรีย
อ๋อจำได้
รอบนี้จะเป็นเดซี่เป็นโกบี้เป็นนกที่สามารถบินสแกน
ชุบชีวิตชาวบ้านชาวเขาอะ
monster ได้ในเป็นแบบวงกว้าง
อืม นู่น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 อยู่ตรงนู้นเอ้ยแล้วแท็ปเปอร์อยู่ไหนวะ
ทำไม
วิ่งมาอยู่เนี่ย
แท็ปเปอร์ต้องวิ่งนำเราสิ <laughs> ทำไมเราวิ่งนำแท็ปเปอร์
โอ้บ้าบ้าบ้าแล้วบ้าเชิญเลยครับพี่ผู้หญิง
ฮะ
lady first เลยผมให้เกียรติผู้หญิงเลย
ไหนวะพี่ยังไม่เจอเลยไอ้แท็ปเปอร์ก็วิ่งนำไปสิปะโถ
เอ้ยแทปเปอร์ก็คือไกด์มักคุเทศที่มักคุเทศต้องนำสิใส่เสื้อเหลืองอ่ะโถ
เกรงใจ
ทำไมไม่ให้แอดเซาทำเฉยเลยวะ
เอ้ย ไม่เสื้อเหลืองใส่หมวกไม่ก็อะไรอย่างอื่นก็ได้
อ้าวถ้าพี่โดนบวกผมได้ถอยทันไง
นู่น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 ไปมุมนู้นแล้วเห็นนกนั่นไหม
เรา
โห
คิดว่าแท็ปเปอร์มันวิ่งไวอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้ย
มันไวอยู่แล้ว
โอ้
แป๊บ
ปกติ
ซาก
หนึ่งนะ
ซากพืชซากสัตว์
กูใส่ perk
เฮ้ยอย่าลืมเตือนเราด้วยว่าไอ้ไอ้ตรงมักคุเทศอะช่วยไอ้ตรงเสื้อ
พอใจยังผมใส่ perk วิ่งเร็ว
อ๋อ
น้ำก็ใส่ perk วิ่งเร็วเหมือนกันเพื่ออะไรแอดเซา
เออไม่น่าพูดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมรอยเท้ามอนตัวนี้มันแปลกๆอ่ะมันเป็นอย่างนี้เหรอ
มันไม่คาเคนมันสามารถบินได้ไงเมื่อมันบินมันจะกลายเป็นลูกไฟสีขาว
มันเหมือนเป็นน้ำลายหยดนะครับ
อ๋อ
อื้อหือ
น้ำลายหยดอีพานตกมกอ่ะ
กำลังจะพูดแบบให้มันดูดูดีแล้วมาเป็นน้ำลายนี่กูก็กินข้าวไม่ลงดีครับ
โอ้โหแล้วมันไปอย่างเร็วเลยนู่นไปถึงนู่นแล้วจ้า
นี่ผมยังไม่กินมื้อดึกเลยนะ
แต่ที่แน่ก็คือเออ
จะบอกว่าผมมี traversal regen ครับ
สแกนนี้สแกนนี้ แท็ปเปอร์ skill สี่หน่อยเร็ว
อยู่ไหนเนี่ย
นั่นไงนั่นไง
แต่ที่แน่เดี๋ยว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 เราจะเอ่ออยู่อาทิตย์นี้เดี๋ยวผม ต้องไปตัดไอ้ตรงมักคุทงมักคุเทศออกก่อน
อ่าไอ้
ไม่ดี
ฮะ
เขียวๆนั่นอะไรน่ะ
ไม่ดีไม่ดี
เขียวๆคืออะไรแท็ปเปอร์ tag ไว้เหรอ
เขียวเขียวคือไม่มอนมัน tag ไว้ครับไอตัวกอบี้ tag ไว้อุ้ยแมงมุมแมงมุม
มอน tag ไว้
ใช่เหมือนมันบินบินไปมันจะ
แมงมุมหมูด้วงวะ
track มอนทุกตัวในในที่มันบินผ่านนะครับ
อ๋อแล้วมันดียังไงอะคะ
ก
ก็
็มันดีที่ว่าถ้า
มันจะสามารถเห็น monster ได้เหมือนกัน
map เป็นเส้นตรง map เป็นเส้นตรงมันจะ
อ๋อจะเห็น hunter
track ได้ง่ายใช่มันเห็น monster ได้ง่าย
หมายถึงจะเห็น hunter หรือ monster นะ
เห็น monster ครับมันจะเห็นมอน
monster ฮะ ระวังช้างครับระวังช้าง
มอนทุกตัวฮะมอนทุกตัวใน map เอ้ยในในที่นกบินผ่าน
อ๋อ คือเหมือนกับมันก็จะไปกินง่ายขึ้น
เอาไหนวะ
ไม่เราก็จะเห็น
แต่ถึงยัง
อืมเปิดแป๊บเดียวเป็นหาหาอะไรไม่เจอ
มันเป็น tag มันเป็น tag ของ monster ใช่ไหมสรุป
ไม่เป็นเป็น tag ของ trapper ครับ
โอ้ยมึนไปหมดแล้ว ไอ้มอนเขียวๆอะเหรอ
ใช่เขียวๆคือพอนกบินไปนะครับมันก็จะไป tag ตัวที่มันบินผ่านไม่จะเป็นมอนป่าหรือว่าอะไรก็ตาม
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นแล้วอยู่นู่นแล้ว
โอ้
เราจะเป็นนกอย่าง
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
อย่างพญานกฟีนิกซ์ที่ ตายแล้วเกิดใหม่เรื่อยๆคือนกไม่สิ้นสุด <laughs> ไม่ใช่แล้ว
skill สี่ สแกนมาอีกยังสแกนมายัง
ยังยังยัง
นั่นไงเร็วๆเนี่ยเร็วๆเร็วๆรีบไปค่ะเนี่ยได้ยิน
เฮ้ย รีบไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
เสียงอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ตายแล้วพวกเรานกของ
มีสแกน
ว่า
จริง
แล้วสแกนที
เถอะล่ะ
นั่นไงนั่นไงใช่ปะนั่น ไง
เอามาเลยครับกลางโดมเลยพร้อมแล้ว
เลยเข้าเลย คนอื่นอยู่ไหน
จัดมา
เร็ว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 อีพวกตัว support ทั้งหลาย
slow มอนอยู่
รับต่อก็ผมเอง
ช้า
อีพวก support ทั้งหลายรีบรีบมา
ยิงจุดอ่อนให้
เดี๋ยว
โอ้ลบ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 
เฮ้ยต้องอย่าอยู่มูอย่าอยู่มูลืมไปอย่าอยู่มูอย่าอยู่มู
เพิ่มเกาะก่อน
อย่าอยู่มู
เฮ้ยตายไวจังเลย
ไปช่วยมัน
โอเคเดี๋ยวจัด
จะช่วยทำไม
นั่นคือใคร
มาดิ
ตายอะคนที่ตายคือใคร
แป๊บ
ไอ้เซ็ตเคนี่มัน skill อะไรเนี่ย
จะเป็น
เฮ้ยตัวฮิวอยู่ไหนคะ
เราเราเราตายทุกที
ตัวฮิวตัวเกาะหายไปไหนหมดขอบคุณมาก
เนี่ยหิวให้แล้ววิ่งหนีไปก่อนเขาเฝ้า
ใช่เขาเฝ้าเราเลยอ่ะ
ยิงไปครับยิงไปยิงไปเดี๋ยวรอแอสเซาดาว
มาแล้ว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 
ร้อยเสาดาว
โอ้ยแล้วใครมาชุบเราวะ
เร็ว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 
เราอยู่
หนีครับ
ชุบอยู่ไหนอีลาสลัดโอ้โหฉันไม่ลองตัว
ปล่อยแคทไปซะแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งจองตั๋วสิ
หนีไป
แล้วลาสลัดมันไม่ช่วยไงโหเกิดแล้วเนี่ย
ใจเย็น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 
เอาใหม่เลย โก
อุ้ยตาย
คุ้มครับคุ้ม
คุณก๊อตฟัตเตอร์
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วมอนมอนใกล้ตายแล้วมอนใกล้ตายแล้ว
ใครเรียก
ลาสลัดไง
มีอะไรมีอะไร
ไม่อยากให้มันเพิ่มเกาะเลยอ่ะเกลียดอ่ะ
เฮ้ยพันมาสู้กับพี่ตรงตัวดีวะ
จะบอกว่า
โอ้โห
เอามาดิพี่
โอ้โหพี่พี่ไปเลย
หนึ่งหนึ่งเลยเหรอ
รอบนี้ผมแพ้ได้พี่พูดอย่างนี้
เสียใจกับ Trapper คนนี้เหลือเกิน
เป็น Trapper ที่ที่ดีนะครับงานนี้
เป็น Trapper ที่แบบว่า ไปเลยพี่ <laughs> นำไปเลย
go go go
ไปเลยพี่นำไปเลย ผมเชื่อใจในตัวพี่
นะเออ
จะว่าตาย
บันไซนะบันไซ
แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย เจ็ดหมดอีกต่างหาก
อ้าว
โอเคไปทางนู้น
ใคร
ไหนดู map สิคะโอเคค่ะ เป็นแถวตามกันมา
อะไรนะอืมนี่มันแถวตอนลึกชัด
อ่าส่งโกบี้ไป
แถวตอน
เพราะว่าผมเพราะว่าในสายตาผมนะคือเดิน
โอ้โหโครงกระดูกที่เหลืออยู่
อ้าวพี่ห้าพี่พื้นท่าเตรียม
เดินเส้นตรงพอดีเป๊ะเลย ไม่รู้ท่าเตรียม
ทางนั้นเหรอ
อย่าต้าพี่จบรอดอ
ทางไหนกันแน่
ไม่รู้ เดี๋ยวให้โกบี้ไปหาแป๊บ
แล้ว
ไอ้นกอ่ะ
เฮ้ย เห็นอีฟ้าฟ้านั่นคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย พวกจะพี่แมวดำอย่ายิงนกนะนะครับ
ที่เป็นหลอดฟ้าฟ้านั่นคืออะไรอ่ะ
มันคือมันคือ buff พี่มันคือ
ผมไม่งั้นนกตลอดนะฮะ
buff
คือมอนที่มี buff ใช่ไหม
เอาเหรอ
อ่าคือมันคือมอนที่มี buff
อ๋อ
ซึ่ง monster ส่วนใหญ่มันจะไปทางนั้นแหละ
รู้สึกจะไปทางนั้น นี่ไงเราเจอรอยเท้ามันแล้วนี่ไง
นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องไปทางนั้นจริงๆ
ตามมาเลยทุกคนนี้
อ่าเราไปเราไปตามพี่แมวขาวไป
ย้อนว่าฉันกลับไปเล่น Trapper ให้ก็ได้
ตามพี่แมวเขาไป พื้นท่าเตรียมเดี๋ยวพี่
เฮ้ยพี่แมวดำรอบนี้เราแพ้ดีไหมคือเราแบบวิ่งออกห่างๆตอนพี่แกอยู่ในโดมคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ชั่วอะไรชั่ว
แพ้
hunter
แพ้มาสามรอบเอ้ยแพ้มาสองรอบแล้วให้ชนะหน่อยเถอะ
โอ้โ
เป็น hunter ที่แบบว่า
ไม่กูชนะไปแล้ว
ห
วางแผนในการฆ่าไอ้เซา
ไงสองรอบเฮ้ยกูชนะนี่หว่า
ไม่ได้ชนะ
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงหายใจ นี่มันตัวอะไรเนี่ย นั่นไงเรามันอีโวแล้ว กลับไปตรงไหน Tower Relay ไปทุกคน
ตรงหมู่บ้าน
โอ้นั่น
กลับ
เรียกว่าดีเลย
ก็ตบที่แมวขาวอย่างเดียวเลย
ทุกคนกลับฐาน
The relay is vulnerable.
พี่โวไวเกิน
โอ้โหแล้วดูเลือดฉันเลือดฉันจะหมดอยู่แล้วโดนอะไรวะเนี่ย
โดนมันตบสิครับ
เฮ้ยมาพี่ผมช่วยมาผมช่วย
โดนมันตบจ้า
อยู่ตรง
เลือด
โดนคีบตบครับโดนคีบตบ
เนี้ยครับ อยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปอยู่ตรงแอสเซาครับ หมู่บ้านตรงแอสเซา
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ไม่ต้องกลับไปคุณชาอยู่ตรงหมู่บ้านข้างหลังนะครับ
ไม่กลับเหรอ ทำไมอ่ะ
ทำเลดีกว่าหมู่บ้านข้างหลังครับอัน
ที่แน่คือ bucket
โอ้พี่
กว้าง
นี่มันก็มี
โก๊ก
ไป
ข้อเสียกันนะเนี่ยยิงยิงแล้วต้นไม้ล้มเลยรู้เลย
พี่โก๊ ก
ดีมากครับ
เราไปไหน
มากดีมากครับผม
มันไม่เห็นจะดูเป็นหมู่บ้านเลย
ไหนครับหมู่บ้าน
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยครับ
เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไร
โดดข้ามไปข้ามมาระหว่างบ้านนะครับ
บ้านลางเหรอ
งั้นผมไม่ไปแล้วกัน
อ่า เฮ้ย
ยังไงก็ต้องไปครับเพราะ stage สามแล้ว
ใช่ต้อง
ดีนะ
โอ
ไปฮะ
พัน้
พี่โก๊กอ่ะ
พร้อมเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับกูรูอะ
มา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 ฮิวให้เต็มหน่อยสิ
อย่าแล้วก็
แล้วกูไม่ใช่เวท
ไหนไหนไหน
อย่าอยู่ใกล้
ด้วยจะไปดึง
ใครเป็นคนฮิว
กันนะ
ใครออกมาก็ไม่ได้
อาคิวเร็วช่วยฮิวหน่อยเร็วขอเต็มหลอดหน่อยเต็มยังแล้วเนี่ยเต็มแล้วโอเค
ผม support พี่ผม support
เอาเหรอแล้วไม่ฮิวอะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วป๊อปปี้เจอป๊อปปี้เจอ
ให้แต่แต่กรอก
เออเจอเจอ
เนี่ยเนี่
นั่นไงนั่นไง
เจอตามมาเร็ว
ยยิงยิง
เจอแล้ว
เขียวเขียวอ่ะ
ตามมา
ยิงปืนกลไป
สวัสดี
ตามมาเร็ว
เรามองหน้า
เออ
นั่นแหละครับตามมาเลย
โผล่มาสิ โผล่มาเลยโผล่มา
อย่าให้เขาเข้ามา
right here
เลย
เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้เอง
อย่าอย่าอยู่ใกล้กันครับเพราะเพราะเพราะ damage เขาเป็นเป็นเป็นวงกว้าง
เออใช่จริงด้วยลืมไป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 
อยู่คนละอยู่คน
ไม่ไม่ไม่เขาอยู่ตรงนั้นเขาอาจจะไม่ถึงไง
พี่พี่โก๊กพี่โก๊ก พี่โก๊กผมอยู่คนเดียวพี่ฝั่งนู้นเขามีสี่
ปูปี้อยู่ตรงนั้นไปผม
เอาเหรอ
คนพี่
เป็นกำลังใจให้ตรงนี้แหละ
เอามันก็ต้องอย่างนั้นปะวะมัน
จริงๆพี่ต้องช่วยผมไม่ใช่ฝั่งนู้นพี่
นั่นน่ะเขาอ้อมไปแล้วน่ะ
ก็ตามเกม
เขาอ้อมไปทางรีเลย์ไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรอย่าไปอย่าไปอย่าไปครับเดี๋ยวพอเขาไปตีดีเลยเราแค่โผล่หน้าไปแล้วยิงแล้วก็กลับมาโผล่หน้าไปยิงแล้วกลับมา
ผมผมไม่ไปรีเลย์ด้วยเอื้อบอกเลย
ไม่ไปก็เวลาหมดนะ
ไม่เป็นไรไม่ไปก็ทำไม่ได้ไม่มีเวลาอยู่
ไม่ไปเวลาหมดก็จบข่าวเหมือนกันนะครับผม
ตรงนั้นตรงนั้นน่ะ หลังเขาตรงนั้นน่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วไม่เป็นไรรอรอ
ไหนครับ
เนี่ย
ไม่
ไหนครับ
รอครับ
ไม่มีใครมาเลยเหรอ
ไม่มี <laughs> อย่าไปครับ
จะไปนะ
เฮ้ยอย่างนี้ผมก็แพ้ดิ
เดี๋ยวก็แตก
เออได้พี่กุ๊กได้เดี๋ยวผมไป
เอาสิเอาความอดทนสิ
เนี่ยเห็นไหม
คนเดียวก็ได้
อ่ะ
น่าเนี่ยมาแล้วไง
มาแล้ว
เจอแล้ว
อย่าเพิ่งโดมนะอย่าเพิ่งโดมรอเขา
มันรู้กันไป
ทหารมีค่าศึกยี่สิบสองนาฬิกา
เออ
บอกกลับมาบ้านอย่า
ระบงระเบิดอะไรเข้ามาเถอะ
โดดเร็วโดดเข้าระเบิดเร็วระเบิด
อย่าไปอยู่ตรงนั้น
เออ
เข้ามา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออระเบิดเนี่ย
เออ
ตายได้
โอ้
เอาเฮ้ยกดไปเผลอสะกด
ย
skill หนึ่งเนี่ย ลาสลัดมานี่ดิ
ยิงไปก่อนนะคะตอนนี้ยิงจากแดนไกลเฮ้ยอย่าตายละสลัดรักษาชีวิตตัวเองไว้ให้ดี
โอ้ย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 
ผมบอกแล้วมาอยู่อยู่แถวหมู่บ้านนะครับกำลังดีหลบ
โอ้ตายแล้ว
พยายามเก็บเจ็ตอะพยายามเก็บเจ็
ง่าย
สวัสดีพัน
ตถึง skill นั้นอะไอ้ skill ที่มันเหมือนไอ้นี่
อย่าไปดิไปแชทอย่าอ้อมมา
พยายามเก็บเซฟไว้ดีกว่า
ตรง
ตรงหน้า
เออ
โดมอะ
ฉันสิ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
วิ่งขึ้นระหว่างหมู่บ้านระหว่างบ้านนะครับขึ้นลงขึ้นลงไประหว่างบ้าน
ช่วยด้วยเลยล่ะ อดทนไว้ยิงอยู่
เฮ้ยทำไมตอนนี้กูรู้สึกว่ากู
เอ้ยใครโดน
เออ
กูชิวคนเดียว
เราทำไมล่ะเราเพื่อนๆจะหนีออกไป
โอ
บอ้กเออเออ
อย่างไรเอ้ยเอ้ยไม่
เฮ้ยพี่แมว
ยิงดิลุม
เอ้ยเกาะมันหมด
ขาวสู้ๆ
เลย
แล้วดีแล้วขอบคุณ
กำลังใจให้
เอาเลย
โอเคโอเค
ยิงเลยยิงสิลุม
ยิงเลยเกาะแตกยิงเลยฮะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ไอ้
โอ้คัสสุดที่เรามีเราลงพระเราประเทศลุก
กด skill สี่ด้วยนะครับ
ทำไม
ยังไม่หยุดยั้ง
ยังไม่มีน้ำเลยอะน้ำเลยยังไม่อยากรีบกด
ผมโดนลุมอยู่คนเดียวเลยล่ะพี่โก๊กก็ไม่ช่วยผม
นี่เราเล่นเคาน์เตอร์บ่อยหรือเปล่าวะ
เอ้ย stage
ตายได้ตายได้
เอา
เออ
สามแล้วไม่ต้อง
เร็วเร็ว
ได้
ช่วยแล้วเนี่ย support down แล้วเนี่ย
ได้ ผมจบเกมนี้ออกเราไม่อยู่แล้ว
ยิงเลยครับ
เปลี่ยนปืนก่อนนั่น
ไปแล้ว
ยิงเลยครับ
งอน
ใครจะ
ไม่ต้อง
น้อยใจแล้ว
อยู่ครับ
slow
งอนขา
ตอนนี้
แล้วไม่ต้อง slow
เข้น
อืม
แล้ว
ลุกขึ้นมาแล้ว
แล้ว
damage ไม่ต้อง
ลุกขึ้นมา
โอ้ขอบใจจ้า
ช่วยยิง
ไปช่วยกันเองไปช่วยกันเอง
ไม่ทันแล้ว
ไม่ต้องช่วยแล้วโกบี้
โอ้ย
skill สี่คุณน้ำเขาเลีย
ครับ
สี่แล้วค่ะสี่แล้วค่ะเห็นไหมเขาจะหลุดออกไปอีกแล้ว
แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ตายตายตาย
หาเคนหาเคนเฮ้ย
ไม่น่ารับ skill เลย
ปืนคูดาว ปืนคูดาว
เอออย่าเพิ่งอย่าอยู่ด้วย
ยิงครับยิงครับ
มาเลย
กันอยู่ด้วยกันไม่เอา
ตอนนี้ชนะ
สวัสดี สวัสดี
โอ้ฟานี้ก็ฆ่ากูลูก
เฮ้ยโอ้โห ชนะอยู่แล้วทำไมเรากระเด็นมาอยู่นี่
เฮ้ยทำไมวันนี้กูชนะสามตารอบวะ สามตารวดเลยชนะเลยเนี่ย
โอ้โห
เป็นไงเปลี่ยนแอสเซาไง
ลองลองให้คุณก๊กมาเป็น monster ดิเดี๋ยวผมอยากดูจังเลย
ไม่เป็นไร
อย่าเลย
ไปแล้ว
ไม่เป็นไร
กราบแล้ว
ไม่เป็นไร
พอ
เฮ้ย อยากเห็น
นอกจากจะโดน monster สี่คนรุมแล้วผมยังโดนคนภาครุมอีกไปแล้วไม่ดูไปแล้ว
อะไรวะพันอีกเกมดิพัน
ไม่อัดด้วยไปแล้ว
งอนเลยเห็นไหม
ถึงกับ
ไปเล่น Dead by Daylight ดีกว่า
โอ้
โอ
เล่นไปเดย์ไลท์เลยเหรอ
้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นคนดูไงพันเดี๋ยวให้คุณก๊กมาเป็น
โอ้
monster
โอ้โห
เออ
ไปแล้วพี่
โอ้โหโอ้
ผมไป live stream แบบ
โห
โอเคครับผม
นี่ไงบอกให้ไปเล่น Dead by Daylight กับพันเว้ย
ไอสเตลูบานซ